โยโลทุกคนนะครับก็อยู่กับ FilllykungCH อีกแล้วนะครับ ก็อยู่กับพี่ชูและเหล่าบรรดา เอฟ ซี กันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในห้องทอๆของจางจู้กุคราฟนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟ Mineplex นั่นเองนะครับ ไม่ได้มาเล่น Hypixel นะฮะ
สวัสดีเจ้ ฮัลโหลสวัสดีครับที่ทูฟาเตอร์นี่มันต้องพูดผิดไปหน่อย เดี๋ยวมันไม่เข้าคอนเซ็ปต์
อ่าฮะ
ฮัลโหลเยสวัสดีครับผมพบกันครั้งในรายการนี้ไม่ใช่ไม่ใช่รายการผมด้วยว่ะกำ
เขาอาจจะเป็นนักแรปก็ได้นะฮะ
ไอ้บู
ก็จะอันนี้ก็จะเล่นเป็นเอ่อ Mix Arcade นั่นเองนะฮะ เป็น arcade แบบแบบสุ่ม
อันนี้เลยใช่ไหม
นั่นเองนะฮะ ก็จะเล่นอันนี้วันนี้ก็จะเล่นแค่ห้า arcade ก็พอนั่นเองนะครับ ก็คือสุ่มห้าตา
เข้าอันกลางเลยปะเนี่ย
นั่นเออพี่เข้ากลางเลยก็ได้ครับพี่เป็นหัวปาร์ตี้ครับ
อาผมไม่ได้ชื่อเขตผมจะเล่นได้ไหมครับ
โอเค
คือเข้ามั่วๆได้เลยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
คือถ้าอาผมไม่ได้ชื่อเขตผมจะเข้าได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ได้ฮะทุย
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วก็อันนี้จะเป็นมินิเกมอะไรเนี่ยอ่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้ว เอ่อ Turf War คืออะไรวะ
Double Fort เทอร์วา
เอาจริงดิ
อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นเหมือนยึดฐานนะครับ
งานยาวละ
มั้ง ถ้าจำไม่ผิด
ได้เลย
เดี๋ยว ผมเข้าเลนแล้วผมเข้าแดงแล้ว
เดี๋ยวเออไม่ไม่ได้เลือกทีมเลยกำไม่เป็นไรนะอยู่ผมผมก็อยู่ฟ้านะฮะ ก็อันนี้ก็เหมือนว่าตั้งป้อมไม่ไม่ให้อีกฝั่งหนึ่งมันบุกเข้ามาให้ได้ก่อนนะฮะ
พี่ทูอยู่ทีมไหนเอ่ย
พี่อยู่สีน้ำเงินแบบงง
งานหยาบละ งานหยาบละ สวัสดีครับผมมาโดยสันติผมเอาสีฟ้ามาให้โอ้ยผมโดนผลักออกมาทำไมผมอยากเข้าไปเล่นเนี่ยโอ้ไม่ ผมก็แค่อยากจะเข้าไปนะ
ๆไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
อันนี้เหมือนว่าไม่ให้ไม่ให้ศัตรูมันวิ่งเข้ามาครับ
ไม่ค่อยเข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือพยายามป้องกันให้เยอะที่สุดนะครับ
แม่ สวัสดีครับผมจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดไม่นี่สูงที่สุดแล้วเหรอเนี่ยแย่จริงเลย
เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้วะ
อีกอีกสิบสองวิครับ อันนี้ยังเข้าไม่ได้ครับมันเดี๋ยวมันจะเริ่มเองครับ
ใครมาตั้งรูปคุไว้ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อโอเค
คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องตั้งรูปคุไว้ข้างหน้านะผมไม่เข้าใจเหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้น
เขาเหยียดหยามเราหรือเปล่าครับ
ฝั่งคุณนี่เหยียดหยามผม
โอเคนะหมดเวลาแล้วครับ บุกแล้ว
สวัสดีครับ
แหละตาย
แปะ สวัสดี
นะครับก็พยายามต้องพยายามดันให้ฝั่งนู้นเขาไปไกลๆนะฮะ
สวัสดี
เดี๋ยวอันนี้ผมจะเข้าไปบุกเบิก
ให้ความรู้สึกเหมือน
โอ้ยไม่ทัน
เข้าไปบุกเบิกบุกเบิกไปเบิกครับ
ให้ความรู้สึกเหมือนไอ้นี่เลย
กูเบิก กูเข้าใจไหมเบิกตังอยู่ เข้าใจไหมว่าเบิก
เย่
นะครับ ต้องพยายามดันนิดนึง เพราะตอนนี้ทางสีน้ำเงินเสียเปรียบแล้วฮะ ตอนนี้
โอ้ยค้างนะครับมันกระตุกนิดนึงเนาะ หรือผมคิดไปเอง
กำ อ๋อ ไม่มีแอโร่ด้วยนี่วะนะที่จริงสายผมมันมีอีกอันหนึ่งนะ อีกคลาสหนึ่งที่สามารถเล่นได้อ๋อ มีธนูลูกเดียว
ผมรู้สึกว่าผมแหลกมากเลยครับมีใครคิดเหมือนผมบ้าง
ครับ คิดเหมือนกันครับ
ที่ไม่ทำเป็นป้อมเลยวะ
มาเก็บจากด้านหลังไปหน้าแล้วกัน อุ้ย มันก็ โอ้โห กำโดนดาบบวกหนึ่ง ให้ต้องดันขึ้นไปเรื่อยๆละ
ธนูผมน้อยมากเลยธนูเริ่มต้นมีแค่สองคนเองเหรอไอ้ยคนละสองนัดเองเหรอครับ
ครับใช่ฮะ
มันดันยังไงวะ
คือพยายามเหมือนว่าไม่ให้
คือมันดันยังไงวะผมไม่ค่อยเข้าใจ
โอ้โอเคอันนี้สร้างป้อมต่อฮะ อันนี้กันไม่ให้ศัตรูเขาเข้ามาครับ
อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
อันนี้เหมือนจะเป็นการที่ทำให้มันแบบมันไหลเข้ามาช้าลง
อยู่ในช่วงเฟสการบิวเหรอ
พี่ดูครับพี่ดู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 
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ย
เอาเฮ้ย โดนดันกระเด็นเลย
โอ้โหแม่งดันโดนดันเฉย เออเกือบตาย
โอ้ ตายเลย
เฮ้ย what
What
อยู่อยู่วะด้วยเลย
ไอ้เฮียนี่แม่งแคมป์ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมีคนกวนตีนคนหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บแม่งก่อนเลย
คนไหนวะ
นี่เลย นี่อ่ะเรียบร้อย กวนตีนกูนัก
กู ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย
ไปแหลก
โอ้ Say something I giving up on you
แหลกจริงอ่ะ
ซุปเปอร์ฮูเบื่อ
เย่ เลือดผมเหลือน้อยมากเลย
ตอนนี้เดี๋ยวถ้าดันได้ยังยังมีโอกาสดันได้อยู่ฮะ
โอ้
มันแหลกมากเลยครับ
กูเป็นนักธนูที่แม่นที่สุดในโลก <laughs> โดนทุกดอกเลยที่เขายิงมา
<laughs>
อ๋อโดนเลย
อันนี้คือต้องพยายามฆ่าฝั่งศัตรูให้ได้เยอะๆครับ แล้วก็ไอ้นี่มันก็จะดันไปเรื่อยๆ
อ๋อ
นั่นเองครับส่วนไอ้นี่มันเหมือนเป็นบังเกอร์ให้เรา
เออ คือมันขุดไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่ไอ้ไมเชียโป้นี่มันใครวะแม่งยิงแม่นจังเลยวะหรือมันเล็งแต่กูวะเนี่ย
นายเชโปนะ
อืม
นายเชโป
มันเล็งแต่ผมบอกวะ บิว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 
อ้าวเดี๋ยวก่อน รู้แล้ว รู้แล้ว ต้องตั้งป้อม ตั้งป้อมสูงๆมีกาดจะกั้น
ตั้งป้อมบางระจันเลยพี่ แหลกแป๊บ
หึ
วะทำไมผมอยู่เนี่ย
โอ้
เฮ้ย อ้าว เฮ้ย หายไปแล้ว ป้อมกู
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
ไม่ครับคือเราต้องพยายามฆ่าฝั่งศัตรูให้ได้ครับอันนี้
หายอย่างไว โอ้โห
เอลซ่าเหรอ skin มึงเอลซ่าเหรอหืมมึงจะมึงจะแข็งใช่ไหม ตัวเย็นเลยมึง
แหลกแป๊บ
ตัวเย็น
อุ๊บ อุ๊ยติด slow
เย่
สอง
ทำไมแม่งทำเป็นป้อมหิมะน้ำแข็งเลยวะ ป้อมชาวเอสกิโมเปล่าวะ
อืม
โอ้โห ขยันยิงกูจัง Close up close up ใกล้ชิด
มาวิ่งรอแม่งเลยโอ๊ย
ผมพูดตรงๆเลยว่าธนูธนูเกมนี้แม่งโคตรขี้โกง
ยังไม่ตาย ไอ้พวกนั้นเอ้ยใครที่แม่งไม่แม่นแม่นนะเก็บก่อนเลย
คือ
เออตาย
คือคือพูดพูดเลยว่าหนึ่งแหลกเลยแล้วก็สองก็แหลกเลย คิดเป็นว่าทีมผมมันมีแต่มีแต่พวก archer วะ ลุงคิดไปเองวะ
อาจจะมีสิทธิ์อยู่นะเพราะว่าคนที่ได้เปรียบส่วนใหญ่จะมักจะเป็น Berserk ครับ แต่ว่า Berserk จะติด slowness ได้
Berserk มัน มันบุกเข้ามาแล้วมันได้เปรียบเลยครับแต่ว่า
ครับแต่เราเหลือขีดเดียวแล้วครับ
ถ้าเป็น archer มันจะ เย่ เย่ผมในนัดสุดท้ายด้วย
นะ
last shot
<laughs>
เฮ้
อ้าวกำพี่ทูหาย
พี่ตูบิน
พี่ทูเขาเน็ตดูเหรอ
เย่ อาจจะอาจเป็นเพราะเรา
อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต problem issue อีกแล้ว
rifle kit shotgun kit machine gun kit
นะแล้วก็ รออีกอันหนึ่งยูฟาร้อยยี่สิบห้าก่อน
ซื้อได้แค่ไรไรเฟิลครับไม่มีอะไรมาก กำหนดทีมกันครับ
โอเคนะฮะเดี๋ยวจะรอพี่ทูก่อนไหมฮะอันนี้
ทีมอะไรเอ่ย อืมไม่ทราบครับแล้วแต่เลยครับ
เดี๋ยวไปรอ เดี๋ยวไปรอพี่ทูกันก่อนดีกว่าฮะ
ครับออกแล้ว
เดี๋ยวทำรีบไปก่อนนะตอนนี้
ไม่ใช่นะครับ L V A V E
อ่า ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่พี่ทูมีปัญหาอินเทอร์เน็ต
เดี๋ยวขอกด พอไว้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้
issue อีกแล้วนะฮะ
อ่าก็ต้อง
ไม่คราวคราวที่แล้วมัน lagging issue ไง
เออ lagging issue
เพิ่งเจอสาเหตุเว้ย พี่ไปโหลดใช้ Java สามสิบสอง บิต ใน Windows
ใช่
อ่าไม่ใช่หกสิบสองแล้วเหรอฮะ
เยี่ยมาก แล้ว กูไปโกงกูไป
<laughs> โอเคนะ
โกงกฎเกณฑ์นั้นไม่ได้
โอเคกดเอสุ่มๆเลยฮะ อันนี้จะเป็น runner มาเซ่ runner ฮะ หนังดัง โอเค เดี๋ยว ผมจะเป็น
Jumper kit Archer kit แล้วก็ Fossy kit
ฟอสซี่คิด อันนี้ก็คือเหมือนว่าวิ่งไปเรื่อยๆ เหมือน parkour ครับ เหมือน ที เอ็น ที Run นะครับอันนี้
โอเค
ก็คือผมทำอะไรไม่ได้อะ คือคือมันแหลกมากครับด่านนี้ผมจำได้อยู่
ครับแล็ก
เลือกทีมกันยังเอ่ยเลือกทีมด้วยฮะมีทีมไม่เลือก
มีทีมด้วยเหรอวะ
มีทีมด้วยเหรอ
ด้วยเหรอวะ
แล้วผมจะเป็นสาย snowball นั่นเองนะครับ คอยผลักให้คนอื่นตก
มันทำอะไรได้อะครับ มันทำอะไรได้อะผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
เดี๋ยว
คือเออใช่เสียงผมเบา สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ชับมาเต็มตัววิ่งเลยครับ
ฝากเอาไว้ในกลเธอ ให้เธอรับเอ็นอุ่น อันนี้ทำอะไรครับ
อีกแล้ว
อันนี้คือเหมือน ที เอ็น ที Run ครับ
ว้างานยาวแล้วงานยาวแล้วงานยาวแล้วงานยาวไปแล้วแรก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 
เงียบ
โอ้ยโอ้ยเด็กหลุดหลุดโอ้ยตกแล้วครับอ้า
เกิดอะไรขึ้น
แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นอันนี้เป็นเหมือนกันนะฮะ
อ่าผมว่านะครับปัญหาหลักๆของอันนี้ก็คือความแหลกครับ
ถือขวานไว้หนึ่งอันนี้ใช้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ขวานให้ไปตีผู้เล่นอื่นครับ
ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยครับ
จริงอ่ะ
ครับ
จริงครับ
คือตีผู้เล่นอื่นให้มันตกตกไปอะครับ
และคลิกขวาได้มันมี skill
เอาง่ายๆ
โอเค
ธนูแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เกมนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก โดมไม่งตัดหน้า ตกทีตกสามชั้นเอ้ยตกสามชั้นเลย
ฝากไว้ในก้นเธอ
อยู่บนสุดตกเลย
ให้เธอรับเอ็นอุ่น
น่าตอนนี้เหลือสามคนนะฮะ ที่รอดอยู่
ของวันที่เธอเคยตูดดำ
เพลงอะไร
กะลี
แล้วว่าเอ็นจะคอยติดตาม
อะ ขอให้แม่งตายครับขอให้แม่งตายฮะ
ไปกับก้นเธอนั้น
ขอให้เฮียที่ตายครับ ตายไปเถอะครับมึง อ่าเนี่ยมันตกละ
จนถึงวันตูดเธอบาน
ปึ๊บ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  เอาเอาเอาไอ้นี่ ไอ้นี่แม่งโปร โปร โปร
งอ
แม่งเก่ง เหลือ เหลือใครบ้างเนี่ย เหลือไอ้ เดี๋ยวผมว่าไอ้นี่ตายก่อนนะ นั่นตายละ
ตายแล้ว
แต่มันไม่เหลือพี่แน่นอนเว้ย
ไม่เหลือใครสัก
เพราะมันเตะ
เธอ
คนฮะ
พี่ทิ้ง
อยู่ตรงนั้น
ข้อหาว่าแหลก
ได้ไงไม่
ข้อหาว่าอะไรไปแจ้งตำรวจเลยฮะ
หัวใจ
มันหาว่าพี่แหลก
ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่า
อันนี้ด่านอะไรเอ่ย อันนี้เทิร์ฟฟ้า
รอด้วยกำลังเข้าไป
ฮาร์ดแมน
อีกแล้วเหรอ อันนี้มาเดี๋ยวรอบนี้ลองเป็นธนูบ้างละ
อันนี้คือด่านอะไรครับ อ่าอันนี้คืออะไรเอ่ย พวกเราเลือกทีมเย่
อันนี้เหมือนเลือกทีม เดี๋ยวจะเลือกทีมไหนกันฮะ อันนี้
เราทีมสีเหลืองครับ มาเรามาเรามาทีมที่ไม่ค่อยมีคนดีกว่า
เดี๋ยวเรารู้สึกว่าพี่ทรู
เร็วฟ้าเลยฟ้าเลยฟ้าเลยเร็วเร็วฟ้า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 
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ทรูหายไปอีกหรือเปล่าฮะ อันนี้
พี่ทูยังอยู่พี่ทูยังอยู่
ทำไมทุกคนเพิ่งรู้สึกตัวผมหายไป
อ้าวพี่ทูหลุดจากห้องเหรอ
เอากำเริ่มเกมแล้วไม่ทันละ
กำเบย โอ้อีอี อีอีอี
เป็นไง รู้สึกตัวคนแรก
อืมผมอยู่คนละทีมกับ Filllykung อีกแล้วแต่ว่าเกมนี้มันให้ยิงกันเหรอ
ครับเดี๋ยวมันจะให้ยิงครับอันนี้
ตอนนี้ทำอะไรเอ่ย
ผมรู้สึกเสียใจนะ
อีกแล้วเหรอ พระเจ้าโอ้ยโดนเด้งอ่ะ
ครับ
โอ้ให้ตายเถอะ
นะครับ เป็นธนูเราต้องค่อยๆซุ่มยิงฮะ
ผมถามจริงๆเถอะไม่มีใครคิดจะปักอันนี้เลยใช่ไหมทีมฟ้าเนี่ย
โอ๊ย ไอคนที่มันอยู่ด้านบนอะตาย โอ้ตาย เอ้ย
โชคดีครับไม่มีพี่ทูก็เลยไม่มีคนยิงผมเท่าไหร่โอ้ยแหละ
มีกูหรือไม่มีมันก็ไม่แตกต่างกันหรอก
แตกต่างพี่พี่แม่งยิงผมแบบยิงแบบอลังการงานสร้างเลย เมื่อกี้ผมยิงโดนใครวะ
กำยิงไม่โดนเลย
งงปะ ปากหวาด
ปักหวาด
ทำไมทีมฟ้าไม่มีคน ทีมฟ้าไม่มีคนสร้างป้อมเลยครับ โอ้ย
เขาอาจจะเทพพอก็ได้ที่
ทีมฟ้านี่นายกะจะไม่สร้างป้อมเลยเหรอ
เขาอาจจะเทพพอก็ได้ครับโอ้โหโดนโดนโอ้โหโยโร่โยโร่สแวักโอ้โยโร่ คำคำพูดเริ่มคลิปกู
โยโร่ สวัก
สแวักนะกับมึง
โยโร่สวัก
เอา แย่แย่เบส เฮ้ยยิงแม่งไม่โดนนะแม่งหลบทานนะเอจิมึงดีนะก่อ
เอจี เอจีเก้าเก้า
นักธนูเอจีเก้าเก้า โอ้ย อือ โอ้ย ลูกธนูหมด
เฮ้ยไอโยโร่อีกแล้วไอโยโร่ อีไข่ยานะ
It build time it build time โย่สวัสดี ผมชอบแนวป้องกันแบบเกมที่แล้วนะ มันทำให้คนอื่นทะลวงเข้ามายากดี
อ่าฮะ โอ้แต่แต่แต่ดูรอบนี้ครับรอบนี้มันดูสูสีมากเลยครับดูทีมตอนนี้ครับ
ผมถามจริงเอาจริงไหมเนี่ย
อีโยโร่เนี่ย
ไม่มีธนูอ่ะ ทั้งนั้นที่ผมเป็นสายธนูอ่ะ ผมไม่ชอบเกมนี้ตรงเนี้ย เพราะว่ามันไม่ให้ธนูผมมา มันให้ทำแบบธนูไม่มีวันหมดอ่ะ เซ็งเบย
ไอโยโร่เนี่ยแม่งน่ารำคาญ
เซ็งเบย
เอากำโดนเก็บ
ทุกคนครับ ผมไม่มีลูกธนูครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เช็ด
กูเล่นธนูนะโว้ย ให้กูเอาธนูไปฟันของคนอื่นหรือไงเนี่ย
<laughs>
บ้าเอ้ย สวัสดี สวัสดี เราเอง เราเอง สวัสดี สวัสดี สวัสดีเราเองนะ
โอ้ยิงไม่โดนกำ
โย่ สวัสดี
โอ้เช็ด โอ้เช็ด
สวัสดีนะ เราเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีนะ เราเอง
อีดอก
สวัสดีนะ เราเอง สวัสดีนะ เราเอง สวัสดี เราเอง เราเอง You cannot walk on enemy turf หมายความว่าไงวะ
เราไม่สามารถเข้าไปในเขตแดนศัตรูได้ครับเราไม่ใช่อาชีพดาบ
อ๋อ จริงไหม เออ ผมไม่มีลูกธนูแล้วให้ผมทำไรเนี่ย โดดไปฟันเลยแล้วกัน
แฟบ
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ได้คิวแค่นี้ โอ้ ฟัก แหลกจริง แหลกจริง เรื่องปิ้งย่าง
นิด
มีใครคิดเหมือนผมบ้าง
ยิงไม่โดนอะเดี๋ยว อยากจะ อยากจะสร้าง
ก็ต้องสร้างนะครับ
สร้างเพื่อเอาชีวิตรอด
ไม่สร้างก็ต้องสร้างอะจังหวะเนี้ย
แล้วดูมัน แล้วแม่งแม่งขุดของเราด้วยนะไอเกียร์เนี่ย
<laughs> คุณ <laughs> ก็เกรียนอ่ะ เฮ้ย ใจเย็นดิ นายใจเย็น ใจเย็นเลยวะ อะไรเนี่ย what the fuck โอ้ เย่หวัดดี โย่หวัดดี
เดี๋ยวลบ ไม่โดน
เอ้ย ทำไมคนฝั่งผมมันตายบ่อยจุงเบย โอ้
เออมันแยงอีก
คือเกมนี้มันก็จะสนุกดีนะครับถ้าเกิดว่าลูกธนูเขาให้มาเรื่อยๆเนี่ย
โอ้โห เนี่ยเอาโดนแลดด้วย
เย่ เฮ้ยผม last shot อีกแล้วเย่
โดนลาดอ่ะ
เย่
บี จี แล้วกัน โอเคเดี๋ยวต้องรอพี่ทรูอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ฮะถูกต้องครับทับลีฟ
ใช่ครับ ทับลีฟเลยครับ
แล้วก็อีกแล้วเป็นครั้งที่สองนะฮะ
ไปเจอกันห้องยี่สิบหกเลยครับ
โอเคนะฮะก็เหมือน
อีกแล้ว
กับ
เดิม
ผม
การ
นะฮะแล้ว
ขอโทษครับ
ที่วิ
รอสาเหตุ
ผมจะไม่
ทู
เดิม
ทำตัวแบบนี้อีกแล้ว
ไม่ครับไปต้องต้องไปบอก
กับการที่วิทู
ขออภัย
บริษัททรูครับพี่ไม่เกี่ยว
ไม่ยอมโทรไปด่าเน็ตนะครับ ใช่ครับ
ครับ
นี่เนี่ยต้องโทษบริษัทเลยนะครับวิทูเนี่ยไม่ยอมโทษ
ขออภัย
ที โอ ที นะครับ
ผมผิดไปแล้วผมไม่
ใช้เน็ตใช้เน็ตอะไรครับถามหน่อยฮะ
ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ขอสัมภาษณ์นะ
ฮะ
ดีกว่าแบน
ฮะใช้เน็ตอะไรครับ
ใช้เน็ตลาวครับผม
โอเคไปที่อื่นต่อ
นะโอเคฮะมาเล่นต่อเลยฮะ
อันนี้ใช่ไหม
ครับมีอาร์เคด
อันเดิม อู้สิบหก
อเมริกา fuck
No
วิทูค้างอีกแล้ว
Currently no available server ยังเข้าไม่ได้นะเจ๊
อ่าทำไมอ่ะ
ยังไม่มีเซิร์ฟเวอร์ที่มัน available
จริงไหมมีตั้งหลายเกมนั่นน่ะล้อเล่นเปล่าเนี่ยอ๋อเข้าแล้ว
มาแล้ว
แล้วก็เข้ามาเหมือนจะเข้ามาทางปาร์ตี้อย่างเดียวด้วย
อันนี้มัน Super Sleep
อ๋อ
อันนี้อะไร Super Space เหรอ
อีกแล้วเห รอ
Super Sleep
อะไรเนี่ยผมรู้สึกเหมือนโดนเอาเปรียบเลยผมได้แค่ขิดโนบอลขิดโง่ๆเนี่ยแย่จริงเลย
เอ๊ะ Super Space มันคืออะไรวะ ลืม
มันก็คือสตีฟที่สุดยอดครับ
ไม่ใช่
อ๋อเหมือนจะเคยเล่นแล้ว
น่าจะเป็น sleep อะ
อ๋อนึกออกแล้วโอเค
หิมะหิมะ
ผมรู้ละ อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
หิมะขุดหิมะใต้ดินใช่ไหมขุด
หิมะ หิมะ
เดี๋ยว
หิมะ
หิมะใต้พื้นให้
ผมเป็น Archer เนี่ยแหละ
หิมะ
ร่วงไป
หิมะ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 
ถ้ามึงไม่หยุดนะพูกูจะกระทืบมึงตรงนี้แหละ
หิมะ หิมะ มันมากครับมันมากมัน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 ไม่เลือกทีมกันยังเนี่ย
มันมีที่ไหนเล่า
มันไม่มีทีมครับ
ผมเลือกทีมเหลืองแล้วเนี่ย
เหลืองทั้งเหลืองทั้งห้อง
น้องๆถ้าคนไหนที่รู้สึกว่าไอ้ฮู้หน้าหมันไส้ก็คอมเมนต์ลงด้านล่างเลยนะครับ
แหวง
อยากรู้ว่าน้องๆหมั่นไส้ฮู้มากกว่า หรือผมมากกว่ากัน
ไอ้ตายไปครับ
อ่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เริ่มมาตบแม่งตายคนแรกเลยครับ
ทำไมผมตายคนแรกอ่ะ
ก็ผมตบไง
เฮ้ยล่วงเลย
แปะ
ว้า ไปเกิดด้านบนดอกไม้ด้วย
แป้ง แป้ง มาสิมึงมาสิมึง แป้ง ปุ๊บ
ทำไมทุกคนทำอย่างนี้กับผมเนี่ย
แป้ง ช่าง
ผมถามจริงหิมะเนี่ยหาจากไหน
เฮ้ยไม่ยิงไม่โดน
ทำไมปลาคนอื่นไม่ได้เลยวะ
มันเป็นเพราะความแหลกครับ
แป้ง เอากำ
และนี่นะครับคือสภาพแมปอยากเรียนใครก็ไปเล่นนะครับ
ด้านล่างครับ ด้านล่างระวังครับผมจะลอยพวกคุณแล้วครับ ลอยครับ เอ็ม ซี ไอ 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 เอ็ม ซี นู่นนะครับตายแน่นอนครับ เอาไม่ทัน
โอ้
เฮ้อ เฮ้อ
รอลอยเต็ม steam ครับวันนี้โอ้ hunger หมด
โอ้ทำอะไรกันเนี่ย โนเกือบ
เดี๋ยวขอกินก่อนขอกินบล็อกก่อน
โอ้โน
hunger หมดแล้ว
วอยดาเมจนี่มันอืมโหดจริง
ล่วงไปแล้ว
โอ้ หายไปเรื่อยๆเลยครับแผ่นดิน
ฟิลลี่คุงอยู่ข้างบนคนเดียวนี่หว่า อ๋อ
ไอตัวนู้นครับแปะ
นึกว่าให้เอาหิมะปลาให้คนอื่นมันล่วง
ตกใจงงงงงงตก ตกตกเอาไม่ตกไม่ตกไม่ตกเอาตกตกตกไม่ตกไม่ตกเอาตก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 เอาไม่ตกไม่ตกอีกแล้ว
อ๋อธธนูมันทะลุใช่ไหม
ครับทะลุครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงโดนพื้นตัวเองนี่ฮาเลยนะ
ธนูมันยิงแบบระเบิดรูเลย
เอาตกตกตกไม่ตกไหมไม่ตกเอาไม่ตกเอาตกไปแล้วครับ
ยิงแบบระเบิดรู ล่วงไปแล้ว
อ่าเหลือตัวหนึ่งครับเหลือตัวหนึ่งครับ
นู่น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 
ก็ยังไม่รู้ครับว่าผมอยู่ไหนเอาเหี้ยแม่ง
ฟิลิปคงไม่เกลียดมาก <laughs> ยืนสไนยืนสไนจากด้านบน
อื้อหือ เล่นกันมัน
เย่เย่พี่พีทมาแล้ว
อ่ามาฮะยัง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 ฮะยังไม่ เอออย่าคิดว่ากูกลัวครับกูมีข้างๆให้ยิงครับ
นี่ครับยิงพื้นเลยครับแล้วก็ลงไปแบบแบทแอสเลยครับ
มามาสิครับ เดี๋ยวเอาวิ่ง
เรียบร้อยล่วงลงไปเอง
แบทแอสเลยครับยิง
เดิน
ไป
พื้นแล้วก็
ถอยหลังล่วง
แดนละ
โดดลงไป
ลงไป
Get alive and don't camp หนู
โคตร เท่
ด้วยความปราณีฮะไม่ผิดกฎ
เออเขาเรียกว่าเทคนิคครับ เขาเรียกว่าเทคนิคครับ
ครับเขาเรียกเทคนิคครับไม่กล้าครับ
ไปด่าเขานูบ เออ
ไม่กล้าครับเริ่มมาฆ่าฮู้ก่อนเลยฮะ
ผมตายคนแรกผมยังไม่
เดี๋ยวอันนี้อะไร Dragon Escape เหรอ
บ่นอะไรเลยว่าแต่นี่มันบล็อกฮันป่ะไม่ใช่นี่มันเอสเคปไอ
ไม่ครับอันนี้ Dragon Escape อันนี้น่าจะเป็นไอ้หนีมังกรเออ
ใช่เหรอไม่ใช่ไอที่ขุดนั่นนี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมเป็น warper แล้วกันไม่รู้ทำไงไม่รู้เหมือนกัน
หนีมังกรเลยเหรอ่ะด่านนี้มันแหลกโนเฟย
ยังไม่เคยเล่นตั้งแต่หนังซื้อออต้านี่ก็เฮ้ยทำไม
ผมว่าด่านนี้มันแหลกแน่
Caps Lock แม่งหลุดวะ
ๆวิทูโหลดวิทูโหลด
พี่ทรูหลุด เดี๋ยวทำลิฟต์ทันไหมเนี่ย ไม่ทันละ
หลุดบ่อยจริงบุย
อ๋อแล้วทำไมมันมาเกิดใต้ใต้น้ำอะครับ อ๋อโอเค
ไปแล้วไปแล้วโว้ยแหลกโว้ยแหลกแหลกจริงๆแหลกแหลกด้วยแหลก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 
โอ้แหลกสัตว์เลยครับ
ตอนนี้ผมวาร์ปได้ครับ ไม่มีใครทำอะไรผมได้แล้ว ผมวาร์ปได้ โอ้ยตายสิมันแหลกจริงๆใครเชื่อผมมั่ง วิลลี่คูมังกรมาแล้ว มังกร มังกร
เอ้ยอย่าเพิ่งตาย ไม่ทัน ไอ้สองคนนี้ก็รีบตาย่ตายแล้ว
นี
เปิบ ด้วยความว่องไวครับเหลือคนหนึ่ง ก็ตายไปแล้วครับ <laughs> ได้ที่สามฮะ
เรียบร้อยแล้วครับครูบัก
กำ
ครูบัก
เจเจ เอากำไม่ได้
มันจะไม่มี แบบเลยใช่ไหมที่มันไม่แหลกเนี่ย
นะครับแล้วก็เดี๋ยวทับรีฟไปก่อนฮะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกิน
อ่าตอนบอทผมค้างเรียบร้อยแล้ว
โอเคเดี๋ยวต้องทำการปิดคลิปแล้วฮะ <laughs> หลังจากหลุดไปวิวัฒการหลุดเยอะไปหน่อยนิดนึงนะฮะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ว่าคุณชอบกันไหมนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ชูที่อุตส่าห์เข้ามานะฮะถึงแม้จะหลุดบ่อย
นะครับและอย่าลืมนะครับ
เสียใจว่ะ
เว็บ ดอท จี ซี ดอท คอม นะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
อันนี้
อะไร <laughs> นะฮะแล้วก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงกิจกรรม สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ Subscriber ของผมนั่นเองนะครับที่ผมแจกเกม Left โฟร์ Dead สอง ที่ผมทำคลิปประกาศเอาไว้นะครับก็ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมก็ง่ายๆครับเพียงคุณกด Subscribe Channel บน YouTube ผมกดติดตามผมบน Facebook ชื่อ เอฟ แอล เค Minecraft และกดแชร์โพสต์ ที่ผมโพสต์ไปนั่นเองนะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีโอกาสได้เยอะนะครับก็แล้วผมก็จะสุ่มผู้ชนะวันเอตอนที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด Subscriber นั่นเองนะครับใครที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับแล้วก็ขอไปแล้วบายแจ้